ตัวแดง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 แดงตัวแดงตัวแดงตัวแดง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 เอาเอามา ไปลูกไปตรงนู้น ช้าๆ เออไม่มีใครเล่าเรื่องเหรอคะ ไม่มีเอาหมดเก้าอี้หมด หมด พอดีท่านแขกผู้มีเกียรติไปนั่งที่อื่นหมดแล้ว เก้าอี้หมด ข้างหลังก็เยอะแยะ นะ ฉากแรกพบกับ พบ ข้าคือ
ข้าคือนายมั่น
ในมัน
นายมั่น
เฮ้ยในมัน ข้ามีภรรยาชื่อ
ส่วนข้าชื่อนางนิ่ม
นายเหรอคะ นางหรือ
นาง
นางนะคะ
นาง
นางนิ่มค่ะนายมั่นกับนางนิ่มเป็นใครคะ
นางนิ่ม เป็นผู้ปกครองของ
เป็นผู้ปกครอง
นาง เป็นบิดาของนางแก้วหน้าม้า
เป็นคุณพ่อของ
แก้วหน้าม้า
แก้วหน้ามาพบกับแก้วหน้ามาตานนางนาง ฮะ พูดเลย
ข้าชื่อแก้วหน้าหมา
แก้วหน้าอะไรนะ
หน้าหมา
ฮะ
นี่แม่ ลูกของเราทำไมหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนหมาอย่างนี้
วาย ดีมากว่าลูกได้ดีมาก
พูดอย่างนี้ได้ยังไง ลูกเรานี่ออกจะสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยนะ
โอ้โห สวยมากค่ะ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมทำไมพ่อถึงว่าหนูอย่างนี้ล่ะ
ว้า
หนูโกรธพ่อแล้วไปเล่นเพื่อนดีกว่า
และแล้วแก้วหน้ามาก็ไปเล่นกับเพื่อน
เห็นไหมว่านี่ก็ไหวไปแล้ว
เอาไม้วางที่เก้าอี้เลยลูกเอาไม้วางที่เก้าอี้เลย ฉากต่อไป
เอ๊ะทำไมวันนี้เงียบๆจังเพื่อนเราไปไหนกันหมดเนี่ย
และ
แตงโมแตงไทยแตงกวาไหนกันหมดเนี่ยไอเปียกไอเปลือก
และแล้วเพื่อนๆของแก้วมาก็ออกมาทะเลทาง แล้วทำไมมาเขียวอือ
วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขียวๆนี่คืออะไรฮะ เหรออุ้ยดูไม่ออกเลยอะ ต้นไม้ นึกว่าคนแค้ทั้งเจ็ด
วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีล่ะ
ครับ ป๊อกเด้ง
ก็ช่วยกันคิดสิ เราเล่นซ่อนแอบกันดีไหม
อ่า พี่แว่นเล่นอะไรดีครับพี่แว่น พี่
ใช่ใช่
และอ้าว
โอ้ยอ่ะ
ใครเป็นครับ
ให้แก้วเป็นดีกว่า
ให้แก้วเป็นดีกว่าแล้วจะแล้วจะโอยน้องออกทำไมวะเนี่ย
ไปแอบกัน
และแล้วหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยยังนับเลยนะ
โอ้โหไปโดนตูต้นไม้
หนึ่ง สอง สาม ป้องแตงโมหนึ่ง
อ้าวเห็นเลยเหรอเนี่ย
ป้องแตงไทยสองป้องแตงกวาสามป้องเบอร์สี่ป้องเปียกห้า
แอบมิดขนาด เฮ้ย เรียบร้อยครับ
แตงไทยแตงกวาไอ้เบิร์กไอ้เปียกมานี่เร็ว
และแล้วจับกลุ่มกัน
นี่ฉันว่านะนางแก้วมันต้องขี้โกงแน่เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็แอบดูตอนที่เราไปแอบกัน
ใช่ เราก็ว่างั้น
เขาว่าแก้วไม่ได้แอบดูหรอก
หรอ
ถ้าเราโป้งแก้วตอนนี้แก้วต้องเสียใจแน่เลยเพราะเราเป็นเพื่อนแก้วมาหลายปีแล้ว
โต้งเหอะเราก็เริ่มเกลียดแก้วแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่
เอา
ไปโป้งไว้กันดีกว่า
ฮะ และแล้วไปพูดกับแก้วว่า
โป้งเล่นไม่สนุกเลยแล้วโกหกและ ยังโกงอีก
ใช่
เปล่านะไม่ได้โกง
เราไม่ได้โกง
ขนาดเรา แอบมิดแล้วอะทำไมเธอยังเห็นล่ะ
แอบมิดแล้วว่า
ใช่
เธอว่าไง
โป้งแก้วกันเถอะ
ให้ตะแว่นพูดมั่งดิ
มาล้อกันมาล้อกัน
อีกแล้วเหรอ
ฮะ ใช่ใช่
มารอแก้วกัน
อ้าว
แก้วหน้ามา แก้วหน้ามา
ไอ้ยะแก้วหน้ามา แก้วหน้า
ทำไมต้องเป็นน่าเกลียดเราด้วย
หลังจากนั้นณเมือง โอ้โหฉากสุดยอดเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม อันนี้เมืองอะไรครับ เมืองทีมอะไรนะ พิธิลา เออ ครับ
เสด็จพี่เลยคะทำไมพักนี้ลูกของเราอารมณ์ร้อนจัง
พี่ไม่เห็นว่าลูกของเราจะเป็นอย่างนั้นเลยลูกเราอ่ะออกจะเรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่
เอ๊ะแล้วน้องนันทาเห็นลูกพระปิ่นทองของเราหรือเปล่า
พระปิ่นทอง
ไม่เห็นไหมคะ นี่นางสนมเห็นลูกข้าบ้างไหม ไม่เห็นเพคะ
ค่ะเปิดเบอร์สามที่คะ
แล้วเจ้าล่ะ
ไม่เห็นไหมคะคงไปสร้างเรื่องวีรกรรมอีกแล้วสิท่า
นี่เจ้าอย่ามาว่าลูกข้านะ
ทำไม และแล้วให้ทหารไปตามใคร
ทหาร
เฮ้ย
ไปเรียกลูกพระปิ่นทองมาพบข้าหน่อยสิ
ลูกพระปิ่นทองตกลงพระปิ่นทองมีลูกแล้วเหรอครับ
เพื่อค่ะ
พระปิ่นทอง ตัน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  ตัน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  และแล้ว
มาแล้วพะยะค่ะ
พระปิ่นทองเสด็จแล้ว
ถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จพ่อถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จแม่ที่เรียกลูกมามีอะไรพะยะค่ะ
จ้า มีอะไรมาแล้วเจ้าค่ะ
พอดีช่วงเนี่ยพอเห็นแม่เขาบอกว่าลูกอะใจร้อนพ่ออยากจะให้ลูกใจเย็นๆเอาไว้นะ
ให้ไปทำอะไรดีฮะ
พะยะค่ะแต่วันนี้ลูกจะขอไปเล่นว่าว
เฮ้ย <coughs> เล่นอะไรนะ
พะยะค่ะ
ครับผมและแล้วพระปิ่นทองขอไปเล่นว่าว
ได้ที่จ้าลูกแต่ต้องรีบกลับนะ
รีบกลับ
อมาตย์อาร์ตอมาตย์ออรักษาตัวลูกข้าให้ดีๆล่ะ
รักษาตัว
ถ้าลูกข้าเป็นอะไรไปเจ้าตายแน่
ดูแลลูกครับครับผม
ใช่ค่ะ
พะยะค่ะ
และแล้วพระปิ่นทองก็ ออกไป
ไปเล่นให้สนุกนะลูกอย่าลืมเล่นมาเผื่อพ่อบ้างนะ
อ้าว พ่ออยากเล่นว่าวด้วยเหรอเนี่ย
งั้นลูกขอกราบทูลลาเสด็จพ่อและเสด็จแม่
และแล้วณวนอุทยาน
ไปน้องนันนันทาเราไปพักผ่อนกันเถอะ
ฮะ และแล้วเสด็จพ่อก็ชวนเสด็จแม่เข้าห้อง และแล้วณลานกว้างแห่งหนึ่ง ต้นไม้ก็ออกมาเหมือนเดิม โอ้โหเล่นยากนะต้นไม้เนี่ย
เอ๊ะ อำมาตย์อาร์ต เจ้าได้เตรียมว่าวมาหรือยัง
เตรียมมาแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเตรียมคอยส่งให้เรานะ
เราจะทำอะไร
พระเจ้าค่ะ
และแล้วก็เริ่มฮึบ ชว ลอโอ้
เฮ้ยทำไมว่าวเราตก
เพราะแถวนี้ มีภูเขาบังลมอยู่เราเป็นที่ทุ่งกว้างนู่น
อ๋อ อ๋อต้องไปเล่นที่ลมแรงๆและแล้ว
ไปกันเลย
พระเจ้าค่ะ
พระปิ่นทองก็ไปหาลมแรงๆว่าวที่เราชอบเล่นอ่ะเช้าเย็นเราก็เคยเล่นว่าวว่าวน้อยที่ลอยสู่ดาวดอก อ้าว อ้าวว่าวเราหายอ้าวอยากได้ไม้ลอยนะครับ เล่นซะเจ๊งเลยเอาพัง และแล้ว ครับ
นี่ว่าวของเราขาด อามาตย์อาร์ตอามาตย์ออสไปตามว่าวของเราคืนมา
และแล้วให้อมาตย์ไปตามว่าว
ใช่ค่ะ
อมาตย์นี่
นี่เจ้าเอาว่าวของพระปิ่นทองขึ้นมานะ
แล้ว
ข้าไม่ให้ นี่คือว่าวของพระปิ่นทองเอามา
จริง ครับ ฮะ
ถ้าอยากได้ก็เจ้าของมาเอาเองสิ
เออ ได้แล้วพระทอง
พระปิ่นทองเจอว่าวแล้วพระเจ้าค่ะ
เจอว่าว
อยู่ไหน
อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ฮะ
งั้นพาเราไปเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
และแล้วปิ่นทองก็มาหายังแก้วหน้าหมา
นี่เธอส่งว่าวของเราคืนมานะ
มาของใครนะ มาของเรา
ข้าไม่ให้
ข้าไม่ให้หรอก
เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อแก้ว
นี่นางแก้วส่งว่าวของเราคืนมานะ
เราแล้วพอพอโมโหแล้ว
ข้าไม่ให้
แล้วเราเราต้องสมองกัน
นี่
คุยกันเอาแล้วแก้วเอาว่าวไปเล่นแล้ว
นี่เราจะ เราจะเอาว่าวของเราคืนมายังไงดี พระองค์ทรงแกล้งทำดีกับมัน ดีไหมพระเจ้าค่ะ โอเค
โอ้โหกระซิบก็ไม่ได้ยินเลย ขยับไป
นี่นางแก้วสุดสวย
พระปิ่นพระปิ่นถอยหลังไปหน่อยอีกแก้วตามไปแก้วตามไปอีกลูก ประธานตายเอียงหมดแล้วลูก
นี่นางแก้วสุดสวย ขอว่าวเราคืนมาถ้าให้ว่าวเราเราจะนำขบวนขันหมากมาสู่ขอเธอ
เอ้ ย
ให้เป็นพระมเหสีในวัง
พระองค์สัญญานะเพคะ
จริงสิแต่ส่งว่าวเราคืนมาก่อน แล้วเธอรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะส่งมาให้ เอ๊ะป่านนี้แล้วทำไมนางแก้วยังไม่กลับมาถึงบ้านอีกเนี่ย
คงโกรธที่พ่อไปว่ามันนะสิ
ก็มันจริงนี่วะ
มานู่นแล้วไง พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้แก้วเก็บว่าวของพระปิ่นทองได้ พระองค์สัญญาว่าถ้าแก้วคืนว่าวให้พระองค์ พระองค์จะนำขบวนขันหมากมาสู่ขอแก้ว
จริงแล้วนะแก้ว ชักจะเพ้อใหญ่แล้ว
ก็จริงอย่างที่พ่อว่านะลูก ลูกหน้าตาอย่างเงี้ยใครจะไปเอา แต่พระปิ่นทองสัญญากับลูกไว้แล้วนะ
ไปแม่งั้นเราไปทวงสัญญาให้กับลูกกันเถอะ